Critical thinking หรือการคิดแบบมีวิจารณญาณ ได้ยินแบบนี้หลายคนอาจคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไกลตัวใช่ไหมคะ แต่ถ้าพลอยพูดว่าปัญหาที่เราเจอในแต่ละวัน ตั้งแต่ปัญหาเล็กจนไปถึงปัญหาใหญ่ ทั้งเรื่องการกินการอยู่การเที่ยวหรือการทำงาน แล้วการที่เราพยายามคิดวิเคราะห์ เพื่อหาทางแก้ไขปัญหานั้นให้ได้ดีที่สุดนี่แหละค่ะ ก็คือคุณสมบัติของคนที่มี critical thinking และถ้าเรามีการฝึกฝนเพื่อให้เรามีคุณสมบัติในข้อนี้นะคะ เราจะสามารถแก้ทุกปัญหาได้อย่างชาญฉลาดเลยล่ะค่ะ และเนื้อหาที่พลอยนำมาฝากในวันนี้นะคะ ก็เป็นขั้นตอนหรือกระบวนการในการคิดแบบมี critical thinking ที่ดี ซึ่งทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกปัญหา และฝึกฝนได้ทุกวันเลยล่ะค่ะ มาดูพร้อมกันเลย ข้อแรกนะคะ การสังเกต คนช่างสังเกตมักได้เปรียบคนอื่นเสมอค่ะ เขาจะพยายามเก็บข้อมูลให้ครบรอบด้าน สมมุติว่าเรื่องยอดฮิตยอดนิยมนะตอนนี้เลย มีแก๊ง call center โทรมา เขาบอกว่าคุณคือผู้ต้องสงสัยในคดีนี้นะ คุณจะต้องโอนเงินไปให้เขาตรวจสอบนะ คนที่ไม่มีความช่างสังเกต ไม่มี critical thinking นะคะ ก็จะตกใจแล้วก็โอนเงินไปให้เขาในทันที เงินในบัญชีก็หายพรึบในทันที แต่ว่าเราไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เราจะต้องตั้งสติแล้วก็เก็บข้อมูลก่อนค่ะ โดยการสอบถามเขา เช่นว่าเขาชื่ออะไร คดีนี้มันเป็นแบบไหนนะ ขั้นตอนกระบวนการในการตรวจสอบมันเป็นอย่างไรบ้าง คือเราจะต้องเก็บข้อมูลที่มันเกี่ยวข้องทั้งหมดให้ได้มากที่สุดค่ะ แล้วมันจะไปสู่ขั้นตอนที่ 2 นั่นคือการคิดวิเคราะห์ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะต้องมีความเป็นกลาง ห้ามใช้อคติ ความคิดเห็น ความชอบส่วนตัวเด็ดขาด เราจะต้องนำความจริงมาคิดวิเคราะห์เสมอค่ะ โดยการตั้งคำถามที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่ง เช่น ก่อนหน้านี้เราเคยมีพฤติกรรมอะไรไหมที่มันสุ่มเสี่ยงต่อการไปทำความผิด หรือข้อ 2 เราเคยนำเลขบัตรประชาชนไปให้ใครใช้ในทางที่ผิดหรือเปล่า ข้อ 3 เวลาที่ตำรวจเขาจะแจ้งความผิดกับประชาชนเนี่ยเขาทำแบบไหนเขาโทรมาบอกประชาชนแบบนี้หรือเปล่า ก็จะเป็นการตั้งคำถามที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วเราก็เขียนคำตอบเตรียมไว้ทั้งหมด เพื่อนำไปสู่ขั้นตอนที่ 3 นั่นคือการอนุมานหรือการสรุปค่ะ เราจะนำคำตอบจากขั้นตอนที่ 2 เมื่อกี้นะคะ มาสรุปอีกครั้ง เราเคยมีพฤติกรรมอะไรสุ่มเสี่ยงไหม ก็ไม่ เราเคยนำบัตรประชาชนไปให้ใครใช้ในทางที่ผิดไหม ก็ไม่ เวลาตำรวจเขาจะแจ้งความผิดว่าประชาชนคือผู้ต้องสงสัย เขาทำแบบนี้ไหมคะ เขาส่งเป็นหมายศาลมาถึงที่บ้านนะคะ ไม่ได้ทำแบบนี้ และเมื่อเราสรุปคำตอบทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะนำไปสู่ขั้นตอนที่ 4 นั่นคือการแก้ปัญหาค่ะ อย่างปัญหานี้มันอาจจะไม่ต้องแก้อะไรยากนะคะ นั่นคือสบายใจได้เลยค่ะ เพราะว่าอะไรคะคำตอบที่เราสรุปออกมา เขาคือพี่มิตรค่ะ ไม่ใช่มิตรภาพนะคะ มิจฉาชีพนั่นเอง เราก็สบายใจได้เลย ไม่ต้องมากลัวหรือกังวลใจอีกแล้วว่าจะมีตำรวจมาจับเราไหม เงินในบัญชีของเราจะหายไหม แต่จะบอกว่า ตัวอย่างนี้มันอาจจะดูง่ายๆนะคะ เพราะว่ามันก็แค่สบายใจได้เลยไม่ต้องไปเชื่อเขา แต่สำหรับในบางปัญหาที่เราเอากระบวนการของ critical thinking ไปใช้เนี่ย ตั้งแต่ที่เราทำมาทั้งหมด 3 ขั้นตอน บางคนนะคะ รู้ทั้งรู้ว่ามันจะต้องแก้ยังไง แต่กลับแก้ไม่ตรงจุด แบบนี้ปัญหามันก็จะยังอยู่นะคะ ในเมื่อรู้แล้วว่าต้องแก้ยังไง ก็แก้ให้ถูกจุดนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 5 ค่ะ นั่นคือการสื่อสาร อย่างปัญหาที่พอได้นำมายกตัวอย่างในครั้งนี้นะคะ อาจจะดูเหมือนว่ามันคงไม่ต้องไปสื่อสารอะไรแล้วมั้ง แต่ว่าเราอาจจะนำเรื่องนี้ไปเล่าให้กับครอบครัวเพื่อนๆ หรือว่าคนที่เรารักเนี่ยฟังด้วยก็ได้นะคะ เขาจะได้เก็บเป็นข้อมูลแล้วก็ไม่ไปตกหลุมพรางพวกมิจฉาชีพเหล่านั้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะได้เป็นการฝึกทักษะการสื่อสารด้วย เพราะอนาคตต่อไปเราจะต้องเจอปัญหามากมายหลายอย่าง ตั้งแต่เล็กไปจนถึงใหญ่ แล้วในบางปัญหาเราก็ไม่สามารถแก้ได้ด้วยตัวเอง แล้วถ้าเราเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องเลย ถึงเวลาที่เราจะต้องไปขอความช่วยเหลือเขา เขาอาจจะไม่สามารถช่วยเหลือเราได้นะคะ แต่ถ้าเราเป็นคนที่พูดบ่อยๆ พูดกับคนเยอะๆ เราก็จะสามารถสื่อสารออกมาได้เป็นอย่างดี และพอถึงวันที่เราต้องขอความช่วยเหลือจากเขา เขาก็จะสามารถช่วยเราได้ในทันทีค่ะ และนี่นะคะก็คือ 5 ขั้นตอนของการคิดแบบมีวิจารณญาณ ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้กับทุกปัญหาเลยนะคะ ตั้งแต่ปัญหาเล็กๆ จนไปถึงปัญหาใหญ่เลยล่ะค่ะ และถ้าเรามีการฝึกฝนนะคะ แล้วก็คิดแบบนี้ได้ตลอดเวลาทุกๆวันนะคะ เราจะสามารถแก้ทุกปัญหาได้อย่างชาญฉลาดกว่าใครๆเลยล่ะค่ะ และครั้งหน้า HR Buddy จะมีเทคนิคดีๆอะไรมาแชร์อีกบ้าง อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe jobbkk Official และคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแน่นอนค่ะ